สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคนมา ชมแปลงผักต้นแบบนะครับ การปลูกผัก แบบปลอดสารพิษนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้คือผักสลัดนะครับ ไปดูฝั่งนู้นมากๆอันนี้คือแปลงผักนะครับ นี่เป็นผักกวางตุ้ง อันนั้นจะเป็นกล้าผักนะครับ ผักต้นเล็ก เป็นต้นมะเขือเทศนะครับอันนี้ต้นมะเขือเทศ นี่เป็นกล้าผักสลัดเดี๋ยวมาดูผักสลัดครับ เล็กๆ ผักสลัดแล้วก็ นี่เริ่มจะโตแล้วครับ นี่เป็นผักสลัดต้นเล็กๆนะครับ นี่เป็นผักต้นสลัดต้นเล็กๆนะครับ ขนาด ก็ดีครับพี่ ขอหน่อยขอหน่อย นี่คือกล้าพริกนะครับ ไปไหนมาพี่ ขอบคุณมาก เขานั่งเพาะไอ้นั่นอยู่นั่น นี่ก็ต้นพริกกำลังย้ายปลูกนะครับย้ายเพาะใส่ถุงดำ อันนี้คือในบ่อในเขาเรียกไง ในตะแกรง เพาะเมล็ดนะครับ พอเมล็ดปุ๊บ ก็ย้ายมาปลูกใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดของ มะเขือเทศราชินีนะครับ เอาเมล็ดจาก ผลสุกนะครับปลูก นี่ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งครับ กล้าผักนะครับ นี่ก็ต้นวอเตอร์เครสนะครับ นี่ คลิปสั้นๆนะครับมาดูแปลงผัก นะครับ แปลงผัก เพื่อสร้างรายได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ